ถามว่าพระอรหันต์มีสังขารไหม มีทำไมจะไม่มี นะมีขันธ์ห้าอยู่ สิ่งที่ท่านต่างกับพวกเราคือท่านไม่ยึด ในขณะที่พวกเรา มีสังขารทั้งรูปธรรมนามธรรมเรายึดนะ พระอรหันต์มีรูปธรรมมีนามธรรมแต่ไม่ยึดต่างหากล่ะ นะไม่ใช่ไม่มีนะบางคนเขาวาดภาพพระอรหันต์เหมือนหุ่นยนต์นะ นั่งต้องนั่งนิ่งๆนะ ยิ้มก็ไม่ได้นะหาว่าโลภหน้าบึ้งก็ไม่ได้ว่าโกรธพระอรหันต์นี่เป็นยากจริงเลยเหมือนคนพิการ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะ นั่นน่ะมันมโนเอาทั้งนั้นนะ พระอรหันต์ก็เพื่อคนอย่างพวกเรานี่แหละ แต่ฝึกฝนจิตใจจนเข้าถึงความสะอาดบริสุทธิ์ด้วยปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ว่าความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะ ล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์แล้วจิตท่านวางนะฮะไม่ใช่ไม่มี นะ วันนี้เทศให้ฟังพอประมาณพอรู้เรื่องไหม ปฏิบัติยังไงดี เอาละสิ <laughs> รักษาศีล ข้อที่หนึ่งนะ ทุกวันต้องฝึกสมาธิ ต้องฝึก นะ ถัดจากนั้นก็เจริญปัญญา เวลาเจริญปัญญานะ สติระลึกรู้อะไรทั้งกายหรือระลึกรู้นามธรรมก็ดูไตรลักษณ์ไป ดูไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งอ่ะ จิต กับร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุทั้งหลายเนี่ย ก็เสมอกันร่างกายนี้กับโลกข้างนอกก็ประกอบด้วยธาตุก็เสมอกัน นะ ทั้งโลกข้างนอกทั้งร่างกายทั้งจิตนะเสมอกัน นะ ไม่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นถือมั่น เพราะว่ามันรู้แจ้งเห็นจริงอ่ะ สังขารทั้งหลายทั้งปวงนะทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมจิตก็เป็นสังขารชนิดหนึ่ง เป็นความปรุงแต่งชนิดหนึ่งก็ไม่ใช่เป็นที่ตั้งของความยึดถือได้นะ ยึดเข้าไปเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นอ่ะ พอวางลงไปได้แล้ว จิตมันจะเข้าสู่ความเป็นวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุก็เหมือนธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่แหละ พ้นจากความยินดีพ้นจากความยินร้ายต่ออารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง พ้นจากการเสียดแทงด้วยความปรุงแต่งทั้งดีและชั่ว นี่ไปวาดภาพให้พิกลพิการไปนะ พระอรหันต์เป็นคนธรรมดา ยิ่งกว่าพวกเรา พวกเราเป็นคนไม่ธรรมดานะเพราะเราถูกกิเลสผลักดันให้เรารู้สึกว่าเราไม่ธรรมดาเรากูดีกูหนึ่งกูแน่กูเก่งนะ กูสวยกูรวย กูดังอะไรเงี้ย นี่พวกไม่ธรรมดานะ หลวงปู่ดูลนะท่านเคยพูดนะ บอกว่าพระอรหันต์นะเป็นคนธรรมดา คนที่ไม่ใช่พระอรหันต์ต่างหากที่ไม่ธรรมดา เพราะถูกกิเลสแต่งให้เป็นโน่นเป็นนี่ พระอรหันต์ไม่ได้เป็นอะไรเลย พอสมควรแก่เวลา ว่าจะเทศง่ายๆนะยากขึ้นทุกทีเลย โทษท่านนี้แหละ คนเก่งแล้วมานั่งข้างหน้าเพราะอะไร ธรรมะมันก็สูงขึ้นสูงขึ้น ดูสิ ผมมันบอกว่าเป็นเราไหม ลองดึงดูสิ มันบอกไหม ขนตาขนตาขนคิ้ว มันบอกไหมว่ามันเป็นเรา ฟันไม่ต้อง เพิ่งกินข้าวยังไม่ได้แปรง เอาหนังก็ได้หนังหูเงี้ยหนังมันบอกไหมว่าเป็นเราใช่ไหม ดูเล็บถามเล็บสิเล็บเป็นเราไหม ดูลงไปทีละส่วนทีละส่วนนะ มันไม่ได้เป็นเรา แล้วมันก็ไม่ได้มีกิเลสด้วย การให้ค่ามันอยู่ที่จิตโง่ไปให้ค่าเอง ถ้าเราดูเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังนะ มันไม่มีเรานะมันเป็นธาตุเฉยๆสมาธิมันได้นะ สมาธิมันเกิดทันทีเลย ให้กายคตาสตินะทำแล้วได้สมาธินะสมาธิดีด้วยนะจิตเนี่ยตั้งมั่นเด่นดวงเลยเห็นว่าผมกับจิตในคนละอันกันเห็น หลวงพ่อไม่มีซะด้วยสิ มันนะ มันคนละอันกัน ไปทำเอานะธรรมะ ยังเหลืออยู่ให้พวกเราเรียน ถ้าถึงวันหนึ่งธรรมะอย่างนี้ก็จะหมดไปที่จริงธรรมะอย่างนี้ไม่มีการสอนกันมานานหลายสิบปีแล้วนะ ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดกันในวงแคบๆเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติเฉพาะผู้ปฏิบัติบางคนเท่านั้น อย่างหลวงพ่อเข้าไปหาครูบาอาจารย์นะท่านสอนธรรมะที่ประณีต สอนธรรมะที่ละเอียดที่ประณีตให้ ถ้าเราไม่ได้ภาวนานะท่านก็บอกไปพุทโธไปไปถือศีลห้าไปนะ แล้วสอนให้ตามชั้นตามภูมิ เพราะงั้นธรรมะที่ดีประณีตลึกซึ้งเนี่ยมันค่อยๆสูญหายไป ครูบาอาจารย์นะไม่รู้จะถ่ายทอดให้ใคร หลวงพ่อดูไปดูไป เราเรียนมานะปล่อยให้ตายไปพร้อมตัวเรานะก็น่าเสียดาย คนรุ่นหลัง100 คน 1,000 คนได้ยินอาจจะได้เข้าใจสัก10 คนก็ยังดี นะ ถึงได้เอาธรรมะอย่างนี้มาเล่าให้ฟัง ตอนบวชใหม่ๆนะสอนธรรมะอะไรนี่ ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านยังติงเลย ปราโมทย์สอนลึกไป นะท่านไม่ได้ว่าสอนผิดนะแต่ว่าสอนลึกไป สอนฆราวาสนะสอนให้มันทำทานถือศีลแค่นี้มันก็ทำไม่ได้แล้ว ไม่ต้องเรื่องภาวนาหรอกมันทำไม่ได้หรอก หลวงพ่อครับครับครับครูบาอาจารย์บอกเราก็ไม่ว่านะไม่เถียงอ่ะแต่ไม่ใช่หลวงปู่ดูลนะไม่ใช่หลวงพ่อพุธนะ ไม่ใช่หลวงปู่เทศ ไม่ใช่หลวงปู่สิม เป็นครูบาอาจารย์อื่น นะ ท่านบอกว่ามันยากไป หลวงพ่อครับครับไปงั้น เชื่อไหมไม่เชื่อ ทำไมไม่เชื่อเพราะหลวงพ่อเป็นฆราวาสน่ะ ทำไมเราทำได้คนอื่นเขาก็ทำได้พวกเราไม่ได้โง่กว่าหลวงพ่อนะ แต่พวกเราใส่ใจในการปฏิบัติน้อยกว่าหลวงพ่อเท่านั้นแหละ เป็นพวกตุ่มรั่ว ใครยังเป็นตุ่มรั่วอยู่ยกมือให้ดูหน่อย ขอดูตุ่มหน่อยเอาพระอาจารย์มือลงมือลง ถ้าไม่รั่วนะมันก็เต็มเร็ว พอเต็มแล้วก็ขันมันจะแตกตัวให้ดูเลยมันแยกตัวให้ดูเลยนะ แล้วมันจะเห็นไตรลักษณ์ เนี่ยที่สุดของปัญญาคือไตรลักษณ์ถ้าเห็นไตรลักษณ์แล้วถัดจากนั้นก็เกิดมรรคผลแล้วล่ะ งั้นที่สุดของศีลคือเจตนางดเว้นที่สุดของสมาธิคืออัปปนาสมาธิ ที่สุดของปัญญาคือไตรลักษณ์ ถ้าเข้าใจถึงไตรลักษณ์นะ ก็พ้นความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงแล้ว ถึงที่สุดแห่งทุกข์ต่อไปส่งกันบ้าน
เบอร์ 1
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เบอร์ 6ก็ดีอยู่แล้วนะไม่ต้องตื่นเต้น นะเดี๋ยวช็อกไปก่อน